สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องฮักนะอีสานนะคะ เมื่อนี้เฮาสิมา เสียบยอดทุเรียน ให้พี่น้องเมืองค่ะ มีหลายคนเพิ่นบอกว่าอ่าเพิ่นเสียบยอดแล้วมันบ่ติดเนาะค่ะ ก็เลยสิมาเสียบยอดให้เมืองอะไรคะ
นี่ของหนูอะสุนัข
ไม่แน่ใจอะค่ะ นี่ นี่คือยอดอ่าพันธุ์ดีของเฮานะคะ อันนี้คือต้น ต้น ทุเรียนที่เฮาเพาะเมล็ดนะคะต้นทุเรียนที่เฮาเพาะเมล็ด รุ่นนี้เฮาสิเฮ็ดอ่ารอบนี้เฮาสิเฮ็ด ทุเรียนต้นเตี้ยนะคะ มาเบิ่งกันว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดเนาะ อันดับแรกเฮาก็ผ่าครึ่งเลยค่ะ เอามีดมาผ่าครึ่ง ผ่าไม่ต้องลงลึกมากเนาะ บ่ต้องลงลึกแห้งหรอกพี่น้อง พอเราได้เราก็เอากิ่งพันธุ์มา เฮ็ดเป็นริมให้มันถึง ให้มันถึงแกนเด้อพี่น้อง ให้มันถึงแกน อืม แล้วก็เอาเสียบ เสียบเลย นี่ค่ะ ปึ๊บ เนี่ย เห็นบ่เนาะพี่น้องเบิ่งคักๆค่ะ นี่ค่ะ อืม อัน ตอใหญ่เฮาก็เฮาก็เอาอันใหญ่เนาะค่ะพี่น้องคันอันตอน้อยเฮาก็เอาอันน้อย เฮ็ดคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง เป๊ะเลย นะคะ รอบที่แรกนี่ฮักนะอีสานลงไอ้คลิป อัน ต้นที่เราเสียบยอดแล้ว มี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าอัน เฮ็ดวิธีเสียบยอดให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เพราะว่าอันเพิ่นเฮ็ดแล้ว มัน มันบ่ติดเพิ่นว่า นี่เราก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีอัน เชือกเชือกแดงๆนี่ก็สิเป็นของพันธุ์หมอนทองเด้อพี่น้องเราสิเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้คันเชือกสีขาวนี่สิเป็นพันธุ์ก้านยาว รรอบนี้เฮ็ดอ่าสองสองพัน ทีนี้เราก็ได้เชือกฟางมาเราก็มามัดพี่น้อง มัด มัดไอ้หม้องรอยต่อนะคะ มัดแบบแน่นๆเลยค่ะพี่น้อง มัดแบบแน่นพอสมควรน่ะ แฮ่งมัด แฮ่งมัดแน่นมันก็แฮ่งสิติดกันไวเนาะค่ะ
ช่วยจ้า มีกินวุ่นบ่
บ่จ้า มัดตัวนี้ก่อนพี่น้องตัวนี้สิหลุดแล้ว มัดแล้วแล้วนี่ค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ อ่า เราที่ผ่านมาเราเฮ็ดตั้งแต่เป็นทุเรียนต้นต้นแบบสูงๆเนาะค่ะ เสียบเสียบยอดสูงเนาะค่ะ ทีนี้เรา รุ่นนี้เราล็อตนี้เรามาเฮ็ดอ่าทุเรียนต้นเตี้ย ก็เอาถุงคลุมลงไปพี่น้อง ถุงคลุมลงไป พอถุง พอเราเอาถุงคลุมลงไปแล้วเราก็มัด มัดเพื่อบ่ให้ลมเข้าเนาะค่ะ บ่ถึงเดือนค่ะพี่น้อง ยี่สิบกว่ามื้อก็ติดแล้ว ถ้ามันติดแล้วมันก็สิปลงยอดออกมา เป็นจั่งซี้เนาะค่ะ แต่เฮ็ดคือกัน เฮ็ดคือกัน อันทุกอันนะพี่น้อง อืม ทำเหมือนกันทุกอันเลย ลมแห้งๆพี่น้อง เอามัดจั่งซี้ไปซุกถุงเนาะพี่น้อง มัดให้มันทุกถุงเลย นี่เฮาสิเบิ่งว่า ทุเรียนต้นเตี้ยมันก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่ต้น ต้นเตี้ยเนาะค่ะ เนี่ยมันก็สิออกมาแบบนี้ เวลาเราไปปลูกแล้วต้นมันก็สิบ่สูงมากพี่น้อง เนี่ยเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งว่า เออ เราเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดง่ายง่ายแต่มันก็ติดนะคะ ติด ติด ติดแบบ อ่า ฮักนะอีสานนี่เฮ็ดติด ติดเกือบทุกต้นเลยค่ะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่พี่น้องปึ๊บ นี่ เห็นบ่คะ โอ้ มันมืด นั่นแหละ เออ มันมืดพี่น้อง คลิปนี้เราก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนละเนาะ สวัสดีค่ะ